เวลเนส เอเชียฉลองครบรอบ 10 ปี เปิดตัวยาดมสมุนไพรเบญจออยล์ซึ่งที่ผ่านมาบริษัทมีกลุ่มเป้าหมายหันมาสนใจเลือกซื้ออาหารเสริม ยา และสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้บริษัทเร่งพัฒนา product ใหม่ๆ เพื่อรองรับตลาด และสร้างแบรนด์สินค้าเพิ่มขึ้นปีละ 5-6 แบรนด์ มีแผนที่จะขยายตลาดไปยังต่างประเทศด้วยค่ะ
คนที่มีอายุตั้งแต่ 60-70 เป็นต้นไปเนี่ยต้องการที่จะมีตัวช่วยโดยเฉพาะอาหารเสริมนะฮะ superfood เพราะมองว่าตรงนี้ก็มีความต้องการเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี แล้วธุรกิจ wellness เองเนี่ยไม่ได้หมายความแค่เฉพาะตัวสินค้านะครับเรายังต้องมองไปถึงเรื่องของบริการเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ wellness tourism อะไรเป็นต้นนะฮะซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะตอบโจทย์เรื่องของ wellness ได้ยังไงเป็นเป้าหมายใหญ่ของ WA Group ของเราครับ